อาหารอีสานเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีเครื่องปรุงรสที่ใช้ในอาหารอีสานมากมายเพื่อสร้างรสชาติและกลิ่นหอมของอาหาร เครื่องปรุงที่ใช้บ่อยในอาหารอีสานมีดังนี้ พริก พริกเป็นส่วนสำคัญของอาหารอีสาน มีหลายสายพันธุ์เช่นพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าและพริกแห้งเพื่อเพิ่มรสเผ็ดและความเผ็ดในอาหาร ข่า ข่าใช้ในการเตรียมอาหารอีสานเป็นส่วนสำคัญมีบทบาทในการเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติของอาหาร ตะไคร้ ตะไคร้มีกลิ่นหอมหวานและรสเปรี้ยวเข้มใช้ในสูตรอาหารอีสานเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเพิ่มรสชาติ ใบมะกรูด ใบมะกรูดมีกลิ่นหอมและรสขมเปรี้ยวเล็กน้อยใช้ในการปรุงอาหารและเป็นส่วนสำคัญในแกงอีสาน น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกมีรสเปรี้ยวหวานใช้ในการปรุงแกงและอาหารอีสานอื่นๆเพื่อเพิ่มรสเปรี้ยว ผงชูรส ผงชูรสใช้เพิ่มรสหวาน หอมแดง หอมแดงใช้ในการปรุงและให้กลิ่นหอมในอาหาร กระเทียม กระเทียมมีกลิ่นหอมฉุนและรสเผ็ดเล็กน้อยใช้ในการปรุงแกงและอาหารอีสาน ข้าวคั่ว ข้าวคั่วได้จากการนำข้าวสารไปคั่วไฟใช้ในการทำน้ำพริกหรือปรุงรสอาหารอีสานอื่นๆ และปลาร้า ปลาร้าคือส่วนสำคัญของการทำอาหารอีสานมักถูกนำมาใช้เป็นเครื่องปรุงรสและส่วนผสมหลักในอาหารต่างๆ ได้จากการนำปลาสดมาหมักกับเกลือและข้าวคั่วหรือรำข้าวในอัตราส่วนที่เหมาะสม ก่อนจะหมักในภาชนะนาน 7-8 เดือนหรือเป็นปีจนได้เนื้อปลาสีน้ำตาลหรือสีเหลือง เนื้อและน้ำมีรสเค็มและกลมกล่อมจากเนื้อปลา โดยแนวกินถิ่นอีสานในอดีตนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งการพึ่งพาตนเองอย่างสมถะ เรียบง่าย การกินอย่างเพียงพอและพอเพียงสมควรแก่อัตภาพ สอดคล้องกับวิถีสังคมแบบชาวนาก่อเกิดเป็นอาหารพื้นถิ่น ทั้งหมดถือเป็นภูมิปัญญาของคนในยุคเก่าก่อน ที่ดำรงตนอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ